สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดียามสายๆที่สวนผลไม้และผักของน้องเวฟนะคะ น้องเวฟมาเก็บอะไรลูก เก็บแตงโมไปเก็บแตงโม
ไหนแตงโม
ไหน
แตงโมนู่นไหนแล้ว
อยู่ไหนแล้วล่ะ มา ตามแม่มา เดินดีๆนะ ระวังเหยียบผัก
เลยไม่ได้ดี
เดินดีๆระวังเหยียบยอดผักนะ
ไหนแตงโม
ว้า ตามมาสิลูกมา
ไหนแตงโมนู่นไหนแล้ว
อยู่ไหนนะ แตงโมอยู่ไหนนะ
เอ้าดอกต้นไม้แล้ว
หลบนะ ห้ามเหยียบนะ น้องเวฟห้ามเหยียบนะครับ
ไปเตรียมมันนี้ได้ไหม
ไหน
เตรียมมันนี้ได้ไหม
อ๋อ อันนี้เหยียบได้ลูก อันนี้ทางเดินเหยียบได้ แต่ห้ามเหยียบผักนะครับ ว้าย
จะดำเนี่ย
<laughs>
ไม่ยอมอ่ะ
ฮะ
เตรียมมันนี้ไม่ยอมเลยอ่ะ
พี่ไม่ล้มเลยนะ
ไม่ยอม
โอ้ถึงแล้ว ถึงลูกแตงโมแล้วนะคะ
ไม่ยอมเลยอ่ะ
น้องเวฟรอแม่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแม่เก็บให้ เดี๋ยวแม่เก็บให้
เนี่ย น้ำเบียบเลย
นี่นะคะ
ไหนยังง
นี่ไง แตงโมน้องเวฟ เขาเก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่า
ยังงอหลักไหนอ่ะ
มือเขา เป็นสีน้ำตาลแล้ว
ไม่เวท
แบบนี้เก็บได้แล้ว
ไม่เวทหลักไหน
หนูอย่าเหยียบนะลูก อย่าเหยียบเถาแตงโมนะครับ
พี่ไม่อยากไม่เหลียบอกนี่
เอาลูกมันไม่ออก
ไม่ออกบอก
มันไม่ออก
ไม่ออกเลยบอก
ได้แล้ว นี่ นี่ไง
เอามันหนักไหนอ่ะ
นี่ไง เอามาจากตรงนี้แหละลูก ไป
เอ้า
โอ้แตงโม
ไม่ดับมันนั่นเลย
<laughs> กลับบ้านกันเถอะเลยเหรอ ได้แตงโมแล้วกลับบ้านกันเถอะเลยเหรอ
ไม่
น้องเวฟเอาไปกินกับใครเนี่ย
หนักก็
กินกับพ่อกับปู่กับย่าใช่ไหม เดินดีๆนะ
อะไร ลงแล้ว
นี่ใส่รองเท้า
สบาย ออกมาไปดู
ดูอะไร
ต้นไม้
ต้นไม้มันตายแล้วลูก เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ครับ
ออกมา
เดินดีๆนะ ห้ามเหยียบเถาแตงแม่นะ บาย บาย
เอามาหลักตรงนี้หรอ
ครับ ลูกใหญ่ไหม
ร้อย
ลูกใหญ่ไหมแตงโมลูกใหญ่ไหม
ร้อย
ฮะ
ไหนร้อย
หอยอยู่นู่นหอยอยู่ในสระนู่นลูก
ร้อยดูดู
ครับปะกลับบ้าน
ดูตา
แตงโมเดี๋ยวแตงโมแตกไหนเอาไปให้ย่ากับปู่ดูสิ เร็ว
ยาหูดู
ถือดีๆนะ ถือดีๆนะ เดี๋ยวแตงโมแตกดูดิ นี่ ไหนให้ปู่ดูสิ
ไหนอะ
เนาะแตงโมเวฟเก็บแตงโมมาเนี่ย
มาจากไหนครับ
มาจากไหนแตงโมมาจากไหนครับ
เอามาหลักหวาน
เอามาจากสวน
โอ้
เอามาหลักหวาน
มันสุกแล้ว
เอาไปใส่ตรงนี้
ครับอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอู้ เอาไปให้ปู่ อันนี้ของปู่
ให้บัว
ครับของปู่เอาไปให้ปู่กับย่า ให้ปู่ชิมเร็วให้ปู่ชิม เอาเลื่อนโต๊ะมาให้ปู่
ยังไม่
หวาน หวานเจี๊ยบเลย
ขอบคุณครับ
ให้ปูดิน
ให้ปู่กินเลย หวานไหมพ่อ หวาน
เก่งไหม
ไม่มีเม็ดว่ะ
หวานพอดีเลย
หวานพอดีเลยเนาะอร่อย ครับ
ครับผม
แม่เบียน
ครับ
อาดิงอ่ะ
ปลาทิ้งให้แม่ด้วยเอาหนูเวฟกินให้หมดก่อน
ยังไม่กินหมดบ่
ยังกินไม่หมดเลย
แม่ไปกินไม่เป็นบ่
แม่วิกินไม่เป็นเลย ครับวันนี้น้องเวฟกินแตงโมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อย
อร่อยบอกอากี้ดิ
คนนังที่กินแตงโมของบ่
กินแตงโมของพ่อใครกิน
กินแตงโมของบ่เลย
เนื้อพ่อกินหมดแล้ว